สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลเมสซี่แบกอินเตอร์ไมอามี่ทุบฟิลลี่ สี่หนึ่ง ชิงลีกครับ
Anabolic beat.
ลิโอเนลเมสซี่กองหน้าอินเตอร์ไมอามี่ตั้งแต่ร่วมงานเมื่อเดือนก่อนก็เปี่ยมอิทธิพลอย่างมากเมื่อล่าสุดทำหนึ่งประตูเกมลีกครับ ปราบฟิลาเดลเฟียยูเนียน สี่หนึ่ง ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศลุ้นโทฟี่แรกประวัติศาสตร์นะครับ ยูเนียนเล่นฐานะทีมเหย้าแถมเป็นหัวตารางคอนเฟอเรนซ์มั่นใจทีเดียว สามประสานแดนหน้า เฮซุส บวยโน แดเนียล การ์ดเดก และคริสโตโนแวนครับ ด้านเดอะฮีโร่เขามาติโนรวมญาติบาร์เซโลนามาครบ สิบเอ็ด ตัวจริง จอร์ดี้ อันบา เซคิโอ บุสเกต และลิโอเนล เมสซี่นะครับ หน้าไม่ง้อรอไม่นาน สาม นาทีอินเตอร์ไมอามี่ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ จากเซอร์ไฮคิสซอฟวางยาวจากแดนตัวเองแบบ quarter back ให้โจเซฟมาติเนสวิ่งตามไปเก็บบอลในกรอบเขตโทษ ยิงตามน้ำตุงตะข่ายแบบไม่ต้องจับเลยนะครับ สกอร์บอร์ดไหลเป็น สองต่อศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบ จากการต่อบอลไวแดนบน มาติเนสป้ายให้เมสซี่ กระชากกินแดนแล้วส่องด้วยเท้าซ้าย สามสิบห้า หลาพุ่งแยงเสียบเสาขวาแบบสวยงามนะครับ ลูกนี้ยิงไกลด้วย ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกอินเตอร์ไมอามี่ทิ้งห่าง สามต่อศูนย์ โรเบิร์ตเทเลอร์โชว์ลูกขยันลงมาแย่งบอลแดนตัวเองจากนั้นเลี้ยงขึ้นหน้ากินแดนวนหาตัวเดิมไหลทะลุออกซ้ายอันบาวิ่งสอดมาจี้แปในกรอบเขตโทษแบบเฉียบขาดเลยนะครับลูกนี้กลับมาสู้ต่อเจ้าถิ่นลุยแลกหมัดได้เสียวต่อเนื่องไม่คมเองจนนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ตีไข่แตก หนึ่งต่อสาม เตะมุมจากทางขวากดดันมาเสาแรกกองหลังทีมเยือนสกัดไม่ขาดอเลฮันโดแบโดยาตัวสำรองดีดตามน้ำเผาขนที่เสาแรกนะครับเป็นตีไข่แตก สามต่อหนึ่ง แต่ก่อนหมดเวลา หก นาทีอินเตอร์ไมอามี่ย้ำชัยชนะ สี่ต่อหนึ่ง นะครับ เดออันเดเยตลินวิ่งเติมเกมลุกทางขวาแทงเข้ากรอบเขตโทษให้สำรองดาวิดลูอิสยิงตามน้ำง่ายๆไหลสู่ประตูนะครับ จบเกมอินเตอร์ไมอามี่คว้าชัยชนะ สี่ต่อหนึ่ง เข้าชิงชนะเลิศเดอะลีกครับ รอผู้ชนะระหว่างมอนเตเรจากเม็กซิโกนะครับ หรือเนตวินเอสซีจากลีกเดียวกันแหละครับสหรัฐ รอระหว่างคู่นี้คู่ไหนชนะก็เข้ามาชิงกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ เมสซี่ก็โชว์แบบมีอิทธิพลอย่างมากในอินเตอร์ไมอามี่เลยตอนนั้นดีวันดีคืนเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวของเมสซี่นะครับ